สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมจากอะไรดี จากร้านไมกีตาร์นะฮะร้านไมกีตาร์มิวสิกวันนี้ พอดีเห็นคนใช้กันเยอะแล้วก็ค่อนข้างหารีวิว
ครับผม ไม่ค่อย
ยากนะไม่ค่อยมีนะแล้วก็
ไม่ค่อยมีคนรีวิวเป็นสินค้าตัวใหม่ด้วยนะฮะตอนนี้
ได้ตัวใหม่ด้วยก็พอดี สั่งมาแล้วก็ พอดีจะให้น้องก๊อฟเปลี่ยนก็เลย
ครับผมได้เวลาเปลี่ยนสายพอดีนะฮะ
ได้เวลาเปลี่ยน ก็ไหนๆก็ไหนได้เวลาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้ดูแล้วกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสายกีตาร์นะครับกีตาร์ ellen นะครับ
เอลเลนส์
ellen เนี่ยเห็นไหมดูใกล้ๆตัวนี้ผลิตจากจีน
เป็นของประเทศอะไรนะพี่ตัวนี้ จีนครับผม
ครับผลิตจากจีนแต่ว่า เป็นของเขาเรียกว่า สวัสดีไลฟ์สดด้วยครับบ๊ายบาย
ครับผม
เป็นของเขาเรียกว่า เป็นผลิตจีนแต่ว่าโรงงานมาตรฐาน
ครับผม
คือเป็นโรงงานที่ได้รับรองรับมาตรฐานเลยนะครับก็
อืม
ส่วนใหญ่แบรนด์ดังๆก็ตอนนี้ก็ไปย้ายฐานไปผลิตจีนเยอะนะ
ครับผม
เยอะเยอะครับแล้วก็ โรงงานที่ได้มาตรฐานเนี่ยถามว่ามีเยอะไหมเยอะแต่ถามว่าโรงงานที่
ครับ
ไม่ได้มาตรฐานมีเยอะไหมก็เยอะกว่า <laughs> เยอะกว่านะ
เยอะเหมือนกัน <laughs> ครับผม
มันมีเยอะกว่านะครับก็อันนี้จะเป็นยี่ห้อ ellen นะครับ เป็นยี่ห้อ ellen นี่จะเป็นสายกีตาร์ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเบอร์ 09นะครับ09
ครับผม
0942เป็น nano web นะครับเป็นสายเคลือบกันสนิมนะครับ
กันสนิมด้วยตัวนี้ครับ
ใช่กันสนิมด้วยแล้วก็
นี่ส่วนตัวยังไม่เคยใช้นะครับตัวนี้
ยังไม่เคยใช้เหมือนกันพี่ก็ไม่เคยใช้แล้วก็
ยังไม่เคยใช้นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ
แล้วก็แต่ว่าสายกีตาร์โปร่งเนี่ยก็ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือใช้อยู่แล้วว่ามันดีไงมันโอเคแล้วก็เลยสั่งมาอีกอย่างหนึ่งก็
ครับ อ๋อ ครับ
เราก็ขายตรงนี้ด้วยขายเกี่ยวกับ
ครับผม
เครื่องดนตรีอะไรด้วยใช่ไหมเราก็ขายมานานแล้วก็เลย
อ่า
ลองดูว่าเอามารีวิวดูปกตินี่ขายเครื่องดนตรีมาเป็น10 กว่าปีแทบ
โอ้โห
พี่ไม่เคยทำรีวิวเลย
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ทำรีวิวกีตาร์
จริงๆ ครั้งแรก แล้วก็เลย คิดว่า มันชัดเจนมันตอบโจทย์มากกว่าเวลาถ้าเราทำรีวิวคือรีวิวยังไม่ใช่ว่าให้มาซื้อนะ
ครับผม ครับผม
คือคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ได้แล้วแต่อันนี้เราทำรีวิวว่าเพื่อให้ความเข้าใจว่า
อ่าอ่า
ตัวเนี้ยที่เขาขายกันอยู่มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงแล้วก็วิธีการดูมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าที่ดูตัวนี้ก็
ครับ ครับผม
ยังไม่มีของปลอมนะ
ครับ
ยังไม่มีตอนนี้ก็
แล้วก็ราคา
ราคาถูก
ค่อนข้าง มาก
ราคาถูกเลยนะครับราคาถูกที่
ครับผม ถ้าเทียบกับสายนาโนเวฟนะครับ
นาโนเว็บด้วยกันก็ถ้าเป็นของแบรนด์ดังๆนี่
เคลือบสนิม ครับ
ก็หลายร้อยนะครับหลายร้อยแต่ว่าตรงนี้ก็จะถูกกว่าเยอะ
ครับผม
4-5 เท่าเลยนะ
อืม
ถูกกว่า 4-5 เท่าเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับมือกีตาร์นะฮะ
ถ้า เดี๋ยวเราแกะซองกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีกี่คน
สวัสดี10 คน
10 คนมาแล้วไลฟ์สดมีไลฟ์สดด้วยมีไลฟ์สดด้วยครับแต่น้องก๊อฟอันนี้เปิดแกะซองใหม่ๆเลยนะ
ไลฟ์สดด้วยนะฮะ
แกะซองใหม่ๆเลยนะครับ นะครับในซองนะครับภายในซองก็มีเบอร์ 09 นะครับ 1116 24 แล้วก็ 3142 นะครับ ก็เบอร์มาตรฐานนะครับ เบอร์มาตรฐานนะครับ ภายในซองเนี่ยครับ ภายในซองก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ให้ดูก่อน นะครับ ภายในซองนะครับ ไหนวะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ภายในซอง
ตัดแต่ว่าไม่ตัดเลยไม่มีเลย
ไม่ตัดเราไว้อย่างนั้นแหละไว้อย่างนั้นแหละ เนี่ยครับ ก็ตัวนี้นะครับ
ทางชื่อจี๊ดนะครับโอ้น้องจี๊ด
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้ ภายในซองก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีแค่นี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ
ครับผม
ก็ แต่ว่าถามว่าซองก็เป็นไงบ้างก็สวยงามดีนะครับ ซองสวยงามดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราจะเอาสายกีตาร์นี้นะครับ มาใส่กับกีตาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาต เบรกแป๊บนึง เพราะว่ามันใช้เวลานานนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคลิปตอนที่ว่าเรากำลังสายใกล้เสร็จกำลังตั้งสายแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาใส่
ครับผม ครับผม
โอเค เดี๋ยวเจอกันไป หลังจากที่เรา ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็ เสียงคลีน เสียงคลีนก็ถือว่าหลังจากที่เราใส่ก็นุ่มดีนะ
ครับผม
มันมีความนุ่มมันมีความ
มันมีความ ไบรท์ของเสียงด้วย
ไร้ด้วยนะ มันมีความไร้ก็ถือว่า
ค่อนข้างเด้งเลย
เด้งใช้ได้เลยแหละเด้งใช้ได้เลยแหละ คราวนี้เนี่ย ระยะยาวมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้อง
<laughs> ครับผม เวลาใช้เวลา
ใช้เวลานะต้องใช้เวลาดูว่า
เดี๋ยว
ในราคานี้
ค่อยมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง
ค่อยมารีวิวก็ได้ค่อยมารีวิวก็ได้เพราะว่า
ว่า อีกสักประมาณ15วัน
15 วันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่า
หรือว่า1 เดือน จะเป็นยังไง
ใช้ไปสักประมาณ2 อาทิตย์หรือ 2-3 อาทิตย์แล้วว่าเป็นไงบ้างมันสนิมมัน
ครับผม
กันจริงไหมอะไรเงี้ยอะไรนะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวลอง ฟังดู โอเค ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น เอฟเฟกต์ก้อนนะครับ อันนี้ก็คือเล่นที่เล่นอยู่ก็เป็นเล่นเสียง clean นะครับ ส่วนตู้ก็ เป็นใช้ตู้คีย์บอร์ดธรรมดาเนี่ยนะครับ ตู้คีย์บอร์ดธรรมดาก็คือ ไม่ได้เป็นตู้กีตาร์ด้วยนะ ก็อาศัยปรับเอานะครับ ลองฟังเสียงกันดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาลองดูเสียงโซโล่เป็นไงบ้างตัวนี้นะครับใช้เสียงแตก
ครับผม
เดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวผมจะลองตีคอร์ดดูนะครับตีคอร์ดทำดูแล้วก็เดี๋ยวให้ใช้ตัวนี้
ครับผม ครับ
โซโล่ดูนะครับดูโซโล่ดูว่าสาย
นี่ก็สายใหม่
ใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างมันจะ bright แค่ไหนนะครับโอเค
ไท selector ตัวบนนะฮะ
นะครับ นี่ก็เป็นเสียงโซโล่นะส่วนโซโล่ก็คือก็อาจจะมีเอฟเฟกต์
ครับ อ่ะนิดหน่อยๆครับ
มา นิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะมาช่วยนิดนิดหน่อยหน่อยครับก็นี่ก็คือเป็น แนวทางนะอีกทางเลือกหนึ่งนะของสายกีตาร์ตัวนี้ว่า
ครับผม อืม
ก็พูดถึงราคาก็
จริงๆมันก็สำหรับคนเล่นใช่ไหมครับมัน
ถ้าคนเล่นเป็นไง
ถ้าเทียบกับมันก็เหมือนคล้ายๆสาย Henry Ball สาย
นะครับ
เดสประมาณนี้ Gibson คล้ายๆแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะทนกว่าด้วยตัวเคลือบ
สายเดดนะคล้ายๆกัน ดู แล้วน่าจะทนกว่าด้วยนะครับ
ครับผมความนิ่มความอะไรนี่คือได้เลยมาตรฐานครับเป็นคือมาตรฐานนะฮะมาตรฐาน
นะ ก็ มาตรฐานนะ ก็ของตัวนี้ก็คือเขาผลิตจากโรงงานมาตรฐานอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ยังไงก็
ครับผม
ใกล้บ้านใคร
<laughs>
ก็ซื้อที่นั่นนะไม่จำเป็นมาซื้อไม่ต้องมาซื้อที่ผมนะ
ซื้อได้นะผม นี่ สาย
ไม่จำเป็นนะ
ยี่ห้อเอลเรนนะครับ
ครับผมแล้วลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันว่ายังไงนะครับหรือถ้าเกิดว่า อยากจะ ซื้อผ่านเรา
ครับผม
ก็ทักมาได้นะครับก็ทักมาได้ครับแล้วแต่
อืม
นะครับวันนี้ก็ เอาเป็นว่า เบื้องต้นกับราคานี้แค่ จริงๆ99 บาท
ครับผม99 บาทโอ้โหถือว่าถูกนะเพราะว่าถ้าสายทั่วไปที่
99 บาท จริงๆ ถ้าสายทั่วไปก็
200 อ่ะ 190
100 200ประมาณนี้ครับ
เนี่ยตาม
ก็99 บาทก็
ถือว่าคุ้มนะฮะ
ถือว่าคุ้มค่านะถือว่าคุ้มค่าเดี๋
เดี๋ยวเรา จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง
ยวระยะยาวเดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนึงครับว่าระยะยาวว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็วันนี้ก็ผมกับน้องก๊อฟก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว
ครับ ครับผม
เราจะมาเอาอะไรมานำเสนอ
อ่า
นะครับก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ
คอยดู EP หน้านะฮะ
EP นี้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ